ที่หน้าชุดการแสดงของตัวเองเท่านั้น ไม่ต้องออกมายันข้างหน้านี้เอ๊ะหรืออ๋อ ชุดไหนลุกขึ้นเต้นตั้งแต่เพลงแรกยันเพลงสุดท้าย
ได้อะไร
เอาไปเลยครับ500คะแนนไม่รู้เลย
หนึ่งรถเทรลเลอร์
แต่โทนี่สะสมไปไม่แน่พรุ่งนี้เต็ม
เต็ม
ผ่านยังไงก็ผ่านแน่นอน
แน่นอนฮะ
ดูซิว่าชุดไหนจะลุกเป็นชุดแรก
รอดู
หากเรากำลังสบายตบมือพัน ลา ลาลา ลาลา ลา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  ลา
ลา 7ลุกขึ้นแล้วครับ8ลุกแล้ว
ลำไปเลยลำไปเลย ชุดที่หนึ่งก็ลุก
3ลุกแล้ว
ลูกดังองเอ็นยาหาดฟ้า
ทุกชุดลุกลำแล้วลำไปเรื่อย
ๆเห็นเดือนดูหัว เหนือแผ่น ดินแดนสวงปวงหนุ่มได้
ลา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 
เราอนงลงสวัสดยอมเป็นทาสรักความเริญนามคุณหล่อเท้าเธอทรงสถิตณสวงใจ
ลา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 
ลุงแม่ข้าลุงเจ้าเลือจะ
ชุดที่สองชุดที่สอง
ลา โลกาลวนบอกควรผู้คนดังพ่อคนลา ลาสวงมา แล้วคนขอโทษผู้หนุ่มมาขึ้นมาอีกขอลาบา อร่อยดี พระสันก็เขายิ่ง ใจเองครับใจดีนะผู้สร้างกรรมทำทางสุนทรทำพระองค์ใหญ่เอาไปถวายบูชาพอถึงงานปีทุกคนจะตื่นมาสักการะบูชาองค์พระคุณเจดีย์ไม่ละพายืนในบ้านลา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  ลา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  ลาลา ลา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 ขอบคุณครับที่เราฟังอยู่บอกให้รู้
พยายามมนทอดเข้ามา
พวกเราเนี่ยมีแต่วัยรุ่นเชิญทุกคนมาล้อมวงเข้ามาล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 า
มีสิ่งอื่นสิ่งใดที่เป็นสิ่งไม่ดี และเป็นอุปสรรคในการเข้าชุมนุมรอบกองไฟ ก็ขอให้มอดไหม้ไปกับกองไฟแห่งนี้ และขอให้กิจการลูกเสือยุวกาชาดของโรงเรียนพญามณฑาตุราชศรีวิจิตรจงรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ดั่งแสงไฟอันนี้ บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้ว ข้าพเจ้าขอเปิดการชุมนุมรอบกองไฟ ลูกเสือสามัญและยุวกาชาดระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ของโรงเรียนพญามณฑาตุราชศรีวิจิตรณบัดนี้
ฟู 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 หากสยามยังอยู่ เหลือสร้างความดีเพื่อศักดิ์ศรีลูกเสือไทย ดังใจปอง เราลูกเสือของทีละลา ขาดทนงองอาหารสืบชาติเชื้อพงพันธุ์สมัครสมานโดยมีสามัคคีมันพวกเราจะรักรวมกันจะผูกสัมพันธ์ตลอดกาล มีจัญญา รักษาชื่อ สร้างเกียรติระเบิดเรื่องลือต่อไปช้านานลาเริงแจ่มใส ใฝ่ใจรักใครยืนนานพวกเราเลิศชื่นบานเพราะกิจการลูกเสือไทยเราคือพี่น้องลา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  ยุวกาชาติไทย ดีใจ ที่เราได้มาเจอกันมาพบกันมาพบกันรักเรามันตรึงจิตเป็นนิมิตดีเลิศช่างประเสริฐดีแท้รัก ไม่เปลี่ยนแปลงผูกใจสำคัญยุวกาชาติของไทย
ยุวกาชาติของไทย
เราต่างร่วมใจสามัคคี
เราต่างร่วมใจสามัคคี
เพื่อชาติไทยเรา
เพื่อชาติไทยเรา
จะได้ลูกโลโซซี
จะได้ลูกโลโซซี
รวมรักร่วมใจรวมสามัคคี มีไมตรีเป็นมิตรที่ดีรวมกันยุวกาชาติตั้งใจทำงาน
ยุวกาชาติตั้งใจทำงาน
บริการสนุกสนานหนักหนามาเถิดพี่น้องมารวมกันร้องบรรเลงจะสดชื่นคืนเพลง
ลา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 
เอาจะสดชื่นคืนเพลงมาโหกันเองสักสามลา
ลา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  หิวด้วยดิ
ข้างในรับหิวด้วยรับหิวด้วย
ขบวนแห่ก็หิวได้เอา สองแถวสองแถว
ใครประสงค์จะเดินลำตามลำได้นะครับ
แห่เอ้ยมาลัยแห่รอบกองไฟเวียนคว้ามือเราแห่เอ้ยมาลัยแห่รอบกองไฟเวียนคว้ามือเราเธอมองยาวสนุกเที่ยวเท้านักหนา หากแม้บังเอิญว่าไรได้เดินผ่านไป ออกมาลำหน่อยเป็นไร ลาลา ลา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 ออกมาลำหน่อยเป็นไรเพื่อเป็นแรงใจคนแห่มา ลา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  พวงงามเราพยายามทำกัน อะไรพวงงามเราพยายามทำกัน ส่งมาให้ท่านผู้เป็นประธาน หากไม่ถูกใจต้องขออภัยพอดีสุดฝีมือแค่นี้ลาลาลา ลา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 สุดฝีมือแค่นี้อยากทำให้ดีแต่ไม่มีเวลา ลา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  สมาคมงามเราพยายามทำกันเอ้ยอาชาเอ้ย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 พวงนี้จะเอ้ยจากดวงใจพวงมาลัยพวงนี้จะเอ้ยจากดวงใจของพวกเราชาวค่ายอนุสรณ์สุมาเอ้ยเอ้ยโอ ละนายโอละนายหน่อยเอ้ยอาชาเอ้ยเอ้ยเอ้ย ไปโอรับกันไปจะเอ้ยกันให้สนุกเอาแห่กันไปโอรับกันไปจะเอ้ยกันให้สนุกทุกคนแล้วก็ไม่มีทุกข์มีแต่สุขใจเอ้ยเอ้ยโอละนายโอละนายหน่อยเอ้ยอาชาเอ้ย เอ้ยเอ้ยจะขวาไปทางซ้ายจะ ได้สามรอบ
เดินลำเข้าที่เลยลูกไม่
ตอนย้อนไป อายุแต่ได้ไว้จาพอดี พอตกมาแต่คนที่การจะทั้งคนที่กายมาไปพอ พอดาวไม่ยังรัก และยังโซพีก็ออกมาที่เป็นรัก ชีวิตยายแหลมนานา ต้องพึ่งพาเสียงเพลงยอมนำ ฟังแกเล่าความหลังยังจำแกสู้ทนทำเก็บงำมาหลายปี พอเธอต้องมาเจอกับเหตุการณ์ไม่ทำเพลงไม่ได้จังหวะ มายังได้สายเอวก็ดีสายในความดีได้เห็นละทีกับตา โอ้ ละนา เอินนะเด้ออายนะเด้อ มันเราลงมันเจ็บระบบระทมหรือไทยมันอ่อนระทวยไปทั้งหน้าใจนอกผู้เศร้าเข้าสู่โอเรื่องหอ เราไปในการมันยังสถานสันลังกาหูคนไอสักหกหกสะเทือนขึ้นอีเส้นเขาแค่แพ้อาตอง เขาของสีขันเขาคงสีย่องจนเขาย่อแล้วแอบสีเห็นกันโลดบอกเขาอยากขึ้นมาให้มาใจ ให้สดให้สันมันเอาคนแล้วสะเดือสะไปขึ้นสวรรค์ลาได้เอินไอแน่เด้อยังเธอมีแห่งที่ว่าไอแน่เด้อ ยังเธอกอดกันกับเขา ให้คิดหอดแฟนเขาที่เคยกอดเศร้ากอดแล้ว เอินไอแน่เด้อ ยังเธอขึ้นสวรรค์น้ำเขา อันเสืออายเบาๆแน่เด้อยังเธอมี เจ้าบ่าวกันมาหน้าตากะล้อกันมันพอหวังใจน้องมันแค่พางปากเงินเขาคนมันปากเลยไป เงินไอ้บ่ลาลาตาบ่พางมาไอ้บ่แก่บ่มียังให้เราใจคือกับเจ้าบ่าวต้องมาใจ เมื่อไรได้ลาก็สู่ไปทางน้ำแฟนแสดงเจ้าต่อใจแล้วเจ้าแฟนแสดงใจ สติมีแห่งจากแก่มีอย่าเริ่มไอ้ได้เดินสวรรค์น้ำเราอะไรไอ้แน่เด้อยามเธอมีแห่งที่หัวได้แน่เด้อ ยามเธอกอดกันกับเขา ให้คิดหอดแฟนเก่าที่เคยกอดเศร้ากอดแล้ว เอินไอ้แน่เด้อ ยามเธอขึ้นสวรรค์น้ำเขา อันเสืออายเบาๆแน่เด้อยามเธอมี
ยกมือบายบายเป็นความหมายว่าลาก่อนลา ลาก่อน
เส้นชัยมาจากนี้เลยมาโน่นเลย โอเคขยับ มีคนพากไว้อยู่นะ เดินหน้าไม่ไกลลำโพงเดี๋ยวหอน พร้อม action เริ่ม
ณวันหนึ่ง มีกระต่ายตัวหนึ่ง มี
แน็ก
นิสัยขี้เล่นจอมบูลลี่
จอมูลี่ซะด้วยนะ
ณวันหนึ่งกระต่ายจึงนึกสนุกขึ้นมาว่าอยากจะ แข่งขันวิ่งกับ
กับใครอ่ะ
เต่า
เต่า
จึงไปหาที่ป่าชายเลน
ป่าชายเลนเต่า
ดังนั้นไม่ใช่ จึงพบกับเต่า
ไปดิไปกระต่ายไปดิไปป่าชายเลน
เอา
ไหนกระต่ายตัวไหนเนี่ย ทุกสิ่งประสงค์จงใจจะเสร็จสมได้สามัคคี ที่หนักก็จะเบาคลายที่อันตรายขจัดขัดขวางจะลองประเดชบ่จางกตเวทีคุณพระกรุณา อันความกลมเกลียวกันเป็นใจเดียวประเสริฐศรี ทุกสิ่งประสงค์จงใจจะเสร็จสมได้ด้วยสามัคคี สามัคคีนี่แหละล้ำเลิศจากชูชาติเชิดพระศาสนา สยามรัฐจากวัฒนปรากฏเกียรติฟุ้งเฟืองกระเดื่องแดนดิน อันความกลมเกลียวกันเป็นใจเดียวประเสริฐศรี ทุกสิ่งประสงค์จงใจจะเสร็จสมได้ด้วยสามัคคี ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ทั้งหมดตรง ข้าวรพุทธเจ้า เอามโนและศิรการ โนพระภูมิบาลบุญญาณิ เอกบรมจากริน พระสยามินพระโยใจยิ่งยง เย นศิราพระบริบาล ผล พระคุณทรักษา ปวงประชาเป็นสุขสารขอ บันดาล ถ้าประสงค์ใด จงสลิด ดัง หวังวฤหารือไทย ดุจจะถวายชัยชยโย ครับค่ำคืนนี้ก็ขอขอบพระคุณท่านผอ.ดร.